I like the way you smile. I like the way you talk.
Hey 오빠 나 좀 봐, 나를 좀 바라봐. 처음이야 하고 화장도 했는데 왜 넌 나 모르니? 두근두근 가슴이 떨려와요. 자꾸 자꾸 상상만 하는 걸요. 어떻게 하나 그땐 어떤 내가 많이 해. 수줍으니 제발 웃지 마요. 진심이니 놀리지도 말아요. 또 바보 같은 말뿐이야. 전에 알던 내가 아니야. Brand new style. 새로워진 나와 함께 one more round. Dance 나를 사랑해. 아아아아 많이 많이 해. 수줍으니 제발 웃지 마요. 진심이니 놀리지도 말아요. 또 그러면 나 울지도 몰라. 전에 알던 내가 아니야. Brand new style. 뭔가 다른 오늘만은 뜨거운 밤. Down down 미루지 마 화만 내. 오빠 오빠 이대로는 no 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 no.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ช่วงของ siam เปิดตลาดนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเปิดตลาดกันกับร้านนี้เลยนะคะ เป็นร้านอาหารน้องใหม่ล่าสุดของเมืองพัทยาเลยนะคะ เขาใช้ชื่อว่า Redkimchi นะคะ เดี๋ยวร้านนี้มีดีอย่างไรตามบูเข้าไปเลยค่ะ
Redkimchi สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ชมคะตอนนี้นะคะบูมาเจอแล้วสำหรับผู้จัดการหล่อน่ารักของร้าน Redkimchi ร้านนี้นะคะ ได้ยินมาว่าในส่วนของร้านนี้นะคะ เปิดใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวต้องให้คุณผู้จัดการนะคะ ได้แนะนำตัวแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ว่า Redkimchi ของเราดีอย่างไร
ใช่ครับผมชื่อตะวันเตชมานะครับเรียกว่าเดียก็ได้สั้นๆนะครับเป็นผู้จัดการร้าน Redkimchi นี้ ซึ่งเปิดมาได้ไม่นานแล้ว
ได้ ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณเดียได้พาเราไปทัวร์กันดีกว่า ไปดูซิว่าของที่อร่อยอร่อยของร้านนี้มันขึ้นชื่ออะไรอย่างไรบ้างนะคะไปเลยเนาะ
ได้ครับ ได้ครับเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ไปเลยค่ะร้านของเราแบ่งออกเป็น4โซนอะไรอย่างไรคะ
ก็คือโซนแรกเลยเนี่ยหลักๆคือสลัดบาร์
มีโซนแรกสลัดบาร์
ใช่ครับ
ผักสดจังเลยอ่ะ
ผักของเราจะสดมากเลยนี่
ผักปลอด
กรีนโอ๊ค
สารพิษด้วย
ใช่ปลอดสารพิษด้วย
นะคะ แล้วก็มีหลากหลายซึ่งจะสลับสับเปลี่ยนกันมาทุกวันหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับจะสลับสับเปลี่ยนกันมาทุกวันแต่ถ้าในเรื่องของความสดของเราจะชัดเจนมากทุกอย่างจะสด
สดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานนะเพราะฉะนั้นทานผักเรารู้อยู่แล้วว่าดีมีประโยชน์ถ้าได้ยิ่งทานผักสดๆแล้วก็สะอาดแบบนี้
ถูกหลักอนามัยถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ยิ่งทำให้ร่างกายเรา ดีมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะคะนอกจากผักสลัดสวยๆสดๆตรงนี้แล้วยังมีในส่วนของซุปด้วย
ถูกครับ ใช่จะมีซุปให้เลือกเราจะมีเปลี่ยนวันละ2แบบนะครับมีให้ลูกค้าเลือก2แบบต่อ1 วัน
ค่ะ วันนี้เป็นซุปฟักทองนะคะแล้วก็มีในส่วนของซุปไก่ต้มยำ
ซุปฟักทอง ต้นตำรับของไทยแท้แน่นอน
อ๋อต่างชาติชอบมาก
นะครับ ถูกต้องครับ
นะคะกลิ่นหอมของต้มยำลอยมาเลย
ถูกต้องฮะมีเนื้อไก่ด้วย
และอันนี้ในส่วนของฟักทองนอกจากนี้ก็ยังมีที่จะสลับกันมานะคะจะมีอะไรอีก
ใช่จะมีเป็นซุปเนื้อ
ซุปเนื้อ
ครับผมแล้วก็จะเป็นซุปเห็ด
ค่ะ
แล้วก็ซุปข้าวโพดครับผม
คุณผู้ชมคะ
ตรงนี้เราจะสลับสับเปลี่ยนกันมาทุกวัน
แค่สลัดบาร์ตรงนี้ก็บอกว่าทานก็อิ่มแล้วนะแต่ว่าของเด็ดๆจริงๆอ่ะอยู่ที่ตรงนี้ด้านหลังของเรา
ถูกครับ
เห็นยาวขนาดนี้ให้ได้หมดเลย
ให้ได้หมดเลยไม่อั้นเลยครับ
ไม่อั้นเลยมีอะไรอย่างไรแนะนำเลยค่ะคุณเดียค่ะ
แนะนำตัวแรก ในสไตล์เกาหลีของเราเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการหมัก
ค่ะ
ก็คือ1จะมีหมักน้ำแดง
นี่ค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับนี่จะเป็นหมูหมักแดงนะฮะ
ค่ะ นี่
การหั่นจะเป็นสไตล์เกาหลีเลยหั่นเป็นเส้นๆคนไทยแล้วกันครับเนาะตรงนี้
คนเกาหลีทำเปล่าคะเนี่ย <laughs> นะคะ
<coughs> รสชาติเขาจะออกหอมหวานจะเวลาทอดนี่จะมีเวลาย่างจะมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาให้ได้รับกลิ่น
อันนี้เป็นกลิ่นของ
เครื่องหมักของเกาหลี
เครื่องหมักของ ทางเกาหลีเลย
ใช่ แต่เด็ดสุด <coughs> จะเรียกว่าบูโกกิ
อ๋อบูโกกิ
ใช
อัน่นี้นะคะไก่หมักบูโกกิ
เนื้อไก่นี้จะออกหวานเค็มเล็กน้อยรสชาติกลมกล่อมกลมกลืน
ค่ะ
ครับผม
โอ้ แล้วก็มีไก่หมักแดงนะคะมี
มีไก่หมักแดง มีไก่หมูหมักพริกไทยดำ
หมูหมักพริกไทยดำก็คือหลากหลายนะคะ
หลากหลาย
มีหมูน้ำมันหอยไก่น้ำมันหอยนะคะ นี่อะไรเอ่ยหมักแบบก้อนนะบางคนก็ชอบเป็นชิ้น
ต้อง ใช่ แต่ตอนนี้ที่ลูกค้าพูดถึงมากที่สุดของร้าน Redkimchi ของเราจะเป็นในเรื่องของการหมักแบบต้มยำ สไตล์ไทยเลย
<laughs> สไตล์ไทยก็มา mix and match
ใช่เป็น fusion food
fusion นะคะมีอะไรบ้างมีปลา
ปลาหมักแดงปลาต้มยำปลาหมึกต้มยำ
ต้มยำ รสชาติครบเครื่องเรื่องต้มยำ
ครบเครื่อง ถูกต้องครับ
หมูย่างกันนี่กลิวหอมเลยนะ
หอมเลย
แค่พูดน้ำลายสอเลยผู้ชมแล้วก็ยังมีในส่วนของเนื้อด้วยสำหรับท่านที่ทานเนื้อนะคะก็จะมีหมักเอาไว้แล้วก็ในส่วนของแบบสไลด์นะคะแบบติดมันอะไรก็มีให้เลือกหลากหลาย
ใช่ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อสดของเรานี่ลูกค้าจะชื่นชอบในการดูของลายของเนื้อ
ค่ะ
ลายของเนื้อจะพิเศษ
สังเกตยังไงคะ
ในการหั่นลายเนื้อคือถ้าเป็นเนื้อวัวสไลด์นี่จะมีเอ็นติดมันเล็กน้อยใช่
เนี่ย เวลาทานแล้วจะได้อรรถรสมากเลยอ่ะ
จะมี ถูกต้องครับจะเหมือนกับละลายในปากได้เลย
ว้าวในส่วนของเนื้อสัตว์ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะคัดพิเศษ
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็ต้องถูกหลักอนามัย
ถูกครับ
อันนี้เราใหม่สดกันทุกวัน
ใหม่สดกันทุกวัน ครับผม
นะคะโอ้โหการันตีแล้วนะคะเห็นลายยาวขนาดนี้ยังไม่หมดสำหรับอาหารอันนี้ไว้สำหรับปิ้งย่าง
ถูกต้องครับ
นะคะของเราจะเน้นไปทางกริล
กริล
ย่างนะคะและที่เด็ดๆกว่านี้ก็คือมีในส่วนของซูชิด้วย
ย่าง ถูกครับซูชิเราจะพิเศษสุดจะมีทั้งซูชิรูปแบบใหม่นำมาประยุกต์แล้วก็แบบดั้งเดิม นะครับ
อยากเห็นซะแล้วสิ
เชิญทางด้านนี้นะครับ
ถ้าอยากเห็นแล้วเดี๋ยวเราไปชมทางด้านนู้นกันค่ะ
ครับผมในส่วนนี้จะเป็นของซูชิบาร์นะครับจะมีให้เลือกหลากหลายมากมาย
ค่ะ
วัตถุดิบของเราจะนำเข้าจากต่างประเทศด้วยในบางส่วน
ค่ะ
อย่างเช่นปลาแซลมอนเรานำเข้าจากประเทศนอร์เวย์
นอร์เวย์แท้ๆนะคะ
แท้ๆเลยนะครับ
ได้รสชาติแซลมอนเลย
แซลมอนประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่นำเข้าแซลมอนอันดับหนึ่งเลย
นี่นะ เยอะที่สุดแล้วก็ดีที่สุดด้วยนะคะสีสวยมาก
ถูกต้องครับ สีสวยมากชัดเจนแจ่มใส
น่าทานมากสำหรับโซนนี้นะคะแล้วก็จะมีอันไหนเอ่ยที่แบบว่าประยุกต์
ใช่ ประยุกต์ตัวนี้จะเป็นข้าวกล้อง
อ๋อ
นำมาทำกับนำมาทำเป็นซูชิจะมีไส้ทางด้านในด้วย
ค่ะ
ซึ่งจะอร่อยมากเลยตัวนี้ลูกค้าจะถ้าเป็นลูกค้าชาวญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยจะรู้สึกถึงความแปลกใหม่
ค่ะ
ก็จะทดลองกันแล้วก็จะมีการสั่งเป็นจานสั่งเป็นเซตมาทานที่โต๊ะเยอะมาก
ค่ะ ค่ะซูชิข้าวกล้อง เด็ดสุดเลย
เด็ดสุดเลย
แล้วก็ได้รับความนิยมมากด้วยในกลุ่มของคนไทยที่มาชิมแล้วมาลองแล้วว่าอย่างไรบ้าง
มากเลย ก็จะชื่นชอบในตัวนี้เพราะว่ามันแปลกใหม่คือยังไม่มีที่ไหนทำหาทำได้ยากมากจริงๆ
ค่ะ <laughs> ทำยากนะ
ใช่
การหุงข้าวกล้องให้แบบว่าขึ้นตัวดีแล้วเอามาผสมผสานกับไส้ที่แบบว่ามันเข้ากันอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของซูชิในรูปแบบของผลไม้
นะคะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้
ค่ะ โอ้ยหน้าร้อนพอดีเลย
สุดๆเลยครับตรงนี้
มะม่วงกำลังเยอะเลยเราก็เลยนำมาทำนะคะ
ใช่ครับ สอดไส้ในก็จะมีกล้วยจะรสชาติจะเข้ากลมกลืนกันได้ดี
ก็เข้ากันดีเนาะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ฮะ เป็นผลไม้เช่นกัน
ค่ะ อะไรเอ่ย
อะโวคาโด
อะโวคาโดโอ้วิตามินเยอะเลยวิตามินซีนะคะ
จะมีเยอะเลย จะเห็นว่าความหลากหลายของซูชิของเราจะมีการฟิวชั่นเยอะมาก
ค่ะ
รูปแบบของซูชิของเราจะเป็นที่ถูกตาถูกใจแล้วเราจะมี special menu อย่างเช่นหน้าไข่หวานก็จะเป็น
ค่ะ
ไข่หวานที่มีส่วนผสมของเนื้อปลา นะครับจะมีส่วนผสมของปูอัดบ้างหรือไม่ก็จะเป็นส่วนของกุ้งเทมปุระที่เรานำมาประยุกต์ใช้
อ๋อเดี๋ยวนี้จะเป็นซูชิแบบธรรมดามันก็ธรรมดาไปซะละก็เลยต้องมามีการดัดแปลงนะคะมีมาประยุกต์เพื่อให้เหมาะกับช่วงของฤดูกาลแล้วก็ให้เหมาะกับความต้องการความนิยมของกระแสที่เปลี่ยนไปด้วย
ครับผม ใช่เลย ครับ ถูกครับผม
นะคะโอ้โหต้องมาลองแล้วค่ะในส่วนของซูชินะคะยังไม่หมดไปอีกโซนหนึ่งด้านหลังเราใกล้ๆอันนี้ก็จะเป็นของทอด
เป็นของทอด
นะคะก็ทานเล่นค่ะของทานเล่นก็จะมีในส่วนของกุ้งเทมปุระนะคะตัวใหญ่ๆเลยนะคะในส่วนของปลาไข่นะคะปลาไข่เอามาทอดมีนักเก็ตมีปีกไก่มีฮอทดอกมีเกี๊ยวซ่า เยอะแยะเลยนะคะในส่วนของโซนนี้ก็ทานเล่นกันก่อนเป็นออเดิร์ฟ
ถูกครับ
นะคะแต่ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะร้าน Redkimchi ร้านนี้นะคะนอกจากว่าจะมีเรื่องของความใหม่ความสดความสะอาดแล้ว ที่อร่อยมากๆเลยแล้วก็เวลามาทุกคนจะต้องแบบชิม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับจะ มีสูตรเด็ด
มา บอกได้เปล่า
เดี๋ยวเราไปเชิญชมทางด้านน้ำจิ้มดีกว่าครับ
เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าเขามีกี่แบบบอกว่าเยอะมาก
ใช่ครับผม
นะคะ เอาไปชมกันเลยค่ะสำหรับน้ำจิ้มนะคะ ที่ไว้ทานคู่กันนะคะ กับในส่วนของการปิ้งย่าง